สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วง เที่ยงวันนี้นะครับสำหรับวันนี้วัน อังคารที่ 1 ตุลาคม 2567 นะครับถือว่าเริ่มวันแรกของเดือนตุลาคมด้วยสายฝนที่โปรยปลายในหลายพื้นที่นะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนี้ในช่วงหัวค่ำนะครับของเมื่อวานนี้ต่อเนื่องมาจนกระทั่งถึงเช้าแล้วก็ที่สำคัญบ่ายถึงค่ำนะครับ 12 ชั่วโมงข้างหน้านี้ เตรียมรับฝนชุดใหญ่นะครับยังคงตกหนักต่อเนื่องโดยเฉพาะจังหวัดต่อไปนี้ที่ล่าสุดนะครับกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศแจ้งเตือนทั้งหมด 59 จังหวัดนะครับถือว่าวันนี้ น่าจะเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ฝนมีการกระจายตัวมากที่สุดในรอบ หลายๆวันนะครับในรอบเดือนก็ว่าได้นะครับในส่วนของพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรงโดยเฉพาะมีพื้นที่เสี่ยงสีแดงและก็สีเหลืองนะครับ เรามาไล่ดูวันนี้จังหวัดที่ต้องจับตาดูสถานการณ์ในส่วนของสีแดงนะครับ ฝนตกหนักมากนะครับสีแดงระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับ ซึ่งสีแดงประกอบไปด้วย จังหวัดต่อไปนี้นะครับเตรียมรับมือด่วน 1 เชียงใหม่ 2 เชียงราย 3 พะเยา 4 ลำพูน 5 ลำปาง 6 แพร่ 7 สุโขทัย 8 อุตรดิตถ์ 9 พิษณุโลก 10 เลย 11 หนองบัวลำพู แล้วก็ 12 ขอนแก่นนะครับ ทั้งหมด 12 จังหวัดที่ต้องจับตาดูตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้จัดทำโมเดลเป็นพื้นที่เสี่ยงภัย เสี่ยงฝนตกหนักสูงสุดนะครับ เป็นพื้นที่สีแดงนะครับ นอกจากนั้นยังคงมีพื้นที่สีเหลืองนะครับที่มีเป็นจำนวนมากที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดน่านจังหวัดตาก กำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์นครสวรรค์ ลพบุรีชัยนาทอุทัยธานีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีสิงห์บุรีอ่างทองสระบุรีพระนครศรีอยุธยานนทบุรีนครปฐมกรุงเทพสมุทรปราการ นครนายก ปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดนะครับที่ต้องจับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดในส่วนของฝนตกหนักนะครับ ภาคอีสานวันนี้น่าจะทั้งวัน และก็เกือบทั้งภาคนะครับ อุตุนิยมวิทยาให้น้ำหนักไปทั้งภาคเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น หนองคายนะครับสีเหลืองนะครับหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมมุกดาหารกาฬสินธุ์ มหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นครราชสีมาชัยภูมินะครับก็เรียกว่า ครอบคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งหมดนะครับที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศแจ้งเตือน เป็นพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักและก็หนักมากนะครับอีสานมีสีแดง3จังหวัดนะครับก็คือเลยหนองบัวลำพูแล้วก็ขอนแก่นนะครับ ที่ต้องจับตาดูในส่วนของสถานการณ์ฝนอย่างใกล้ชิดนะครับ แล้วก็ถ้ามาไล่ดูโมเดลตั้งแต่ช่วงเที่ยงวันนี้นะครับ 12 นาฬิกาวันนี้จนกระทั่งถึงเที่ยงคืนนะครับ เรามาไล่ดูสถานการณ์ พื้นที่เสี่ยงนะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ เป็นฝนที่อาจจะมีในส่วนของลมแรงด้วยนะครับถ้าดูในส่วนของโมเดลในช่วงเที่ยงวันนี้ ไล่มาตั้งแต่โซนทางด้านภาคเหนือนะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับจังหวัดเชียงราย จังหวัดเชียงใหม่ ลำพูนลำปางนะครับ พะเยา แพร่น่านอุตรดิตถ์นะครับ สุโขทัยพิษณุโลก แล้วก็กำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์นครสวรรค์ ลพบุรีสระบุรีนะครับชัยภูมินครราชสีมา บุรีรัมย์สุรินทร์ ศรีสะเกษอุบลราชธานีอำนาจเจริญยโสธรร้อยเอ็ด มหาสารคามขอนแก่นนะครับแล้วก็ สกลนครนครพนมนะครับ ฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็นจังหวัด กาญจนบุรีสุพรรณบุรีนะครับอุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทอง พระนครศรีอยุธยากรุงเทพนนทบุรีปทุมธานี ฉะเชิงเทราปราจีนบุรีชลบุรีระยองจันทบุรีตราด แล้วก็ทางด้านฝั่งนี้จะเป็นราชบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่อง เฝ้าระวังนะครับในส่วนของน้ำท่วมฉับพลันนะครับเมื่อวานนี้หลายพื้นที่น้ำท่วมนะครับ นี่คือช่วงเที่ยงนะครับไปดูโมเดลช่วงประมาณ 12 นาฬิกานะครับช่วงบ่ายการกระจายตัวของฝนก็มากขึ้นนะครับ ไล่ไปตั้งแต่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่นะครับจังหวัดเชียงราย พะเยานะครับแพร่น่าน ลำพูนลำปาง อุตรดิตถ์นะครับ สุโขทัยนะครับรวมทั้ง พิษณุโลก เพชรบูรณ์พิจิตร กำแพงเพชรนะครับเพชรบูรณ์ จังหวัดตากนะครับกาญจนบุรีอุทัยธานีสิงห์บุรีชัยนาท อ่างทอง สระบุรีลพบุรีนะครับพระนครศรีอยุธยาราชบุรีนครปฐม นนทบุรีปทุมธานีนะครับ ทางด้านตะวันออกนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีตราด แล้วก็อีสานนะครับนครราชสีมาชัยภูมิ บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานี ร้อยเอ็ดขอนแก่นนะครับเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีนะครับ ตรงนี้โมเดลช่วงประมาณ 14 นาฬิกานะครับ ทางด้านภาคใต้นะครับจะเป็น เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนองพังงาภูเก็ตนะครับ ที่มีโอกาสที่จะฝนนะครับดูในส่วนของโมเดลตรงนี้ มีแนวโน้มฝนต่อเนื่องนะครับ แล้วก็พอช่วง 16 นาฬิกานะครับ 16 นาฬิกาก็ยังคงหนักในจุดเดิมนะครับท่านผู้ชมวันนี้เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับแล้วก็น้ำที่เกิดจากฝนตกสะสมเป็นเวลานานจังหวัดเชียงราย เชียงใหม่พะเยาแพร่น่านแม่ฮ่องสอนนะครับ ลำพูนลำปางอุตรดิตถ์ จังหวัดตากนะครับ นครสวรรค์สุโขทัยพิจิตร กำแพงเพชร สิงห์บุรีชัยนาทอุทัยธานีอ่างทองกาญจนบุรีสุพรรณบุรี ราชบุรีนะครับลพบุรี เพชรบูรณ์ อีสานนะครับจังหวัดเลยหนองคาย หนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนม มุกดาหารกาฬสินธุ์ขอนแก่น ชัยภูมิ มหาสารคามร้อยเอ็ด ยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีนครราชสีมา บุรีรัมย์สุรินทร์นะครับศรีสะเกษแล้วก็ทางด้านตะวันออกปราจีนบุรีสระแก้ว ทางด้านภาคใต้เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักตรงนี้ 16 นาฬิกานะครับไปดูช่วง 18 นาฬิกา ยังคงเป็นจุดฝั่งนี้นะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอน แม่ฮ่องสอนนะครับ แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่นะครับเชียงราย จังหวัดตากกำแพงเพชร สุโขทัยนะครับ พิจิตร นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาท สิงห์บุรีอ่างทอง กาญจนบุรีสุพรรณบุรีนะครับ พระนครศรีอยุธยานครปฐมราชบุรี กรุงเทพนะครับนนทบุรีปทุมธานีนะครับนครสวรรค์ด้วยฝั่งนี้ แล้วก็ทางด้านอีสานขอนแก่น อุดรธานีหนองบัวลำพูสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญมหาสารคาม บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษนะครับ ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับ พอช่วงหัวค่ำนะครับช่วงค่ำนะครับ 20 นาฬิกา ยังคงเป็นโซนจุดเดิมนะครับที่ต้องเฝ้าระวังนะครับเชียงใหม่เชียงรายพะเยาแม่ฮ่องสอน ลำพูนลำปางแพร่อุตรดิตถ์นะครับสุโขทัยพิษณุโลก พิจิตร นครสวรรค์นะครับอุทัยธานี ชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยานะครับ จังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนม ขอนแก่นกาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญมุกดาหารสุรินทร์นะครับ ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับแล้วก็พอช่วง 22 นาฬิกานะครับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เชียงใหม่เชียงรายพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์นะครับ จังหวัดเลย อุดรธานีขอนแก่นนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์มุกดาหาร ที่ต้องเฝ้าระวังนะครับในส่วนของฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ จนกระทั่งถึงเที่ยงคืนยังคงต้องดูในส่วนของสถานการณ์ฝนนะครับจังหวัดเลย หนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายนะครับ ขอนแก่นกาฬสินธุ์ ชัยภูมิร้อยเอ็ด นครราชสีมามหาสารคาม บุรีรัมย์สุรินทร์นะครับ แล้วก็ลพบุรีสระบุรีนะครับฝั่งนี้จังหวัดแพร่จังหวัดน่านเชียงใหม่เชียงรายนะครับ ลำพูนลำปาง ก็ภาพรวมวันนี้ถือว่าน่าจะเป็นอีกวันหนึ่งที่มีการกระจายตัวของฝนมากที่สุดนะครับก็เตรียมรับมือนะครับเป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงเที่ยงวันนี้ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ